สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีกรกฎ ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ สามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้นะครับ ด้วยการแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูนะครับ ไม่ได้ทำนายฟรี สามารถสังเกตได้จากท้ายชื่อหัวข้อเรื่องนะครับ แล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปนะครับ จะโพสต์ไว้ให้ ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้นั่นเองนะครับ เรามาฟังคำพยากรณ์ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันเลยนะครับ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีดาวโยกย้ายอย่างไรและส่งผลกระทบอย่างไรกับเราบ้างนะครับ ซึ่งเรามาดูดาวประจำตัวหรือดาวประจำราศีเกิดก่อนเลยนะครับ ว่าตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่สงกรานต์นะครับ วันที่ สิบสาม สิบสี่ นี่แหละนะครับที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่นะครับ ก็จะกินระยะเวลา หนึ่ง ปี จนไปถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ช่วงสงกรานต์ คือสงกรานต์ชนสงกรานต์นั่นเองนะครับ อ่า มันจะเป็นลักษณะของการเปลี่ยนช่วงปีใหม่ไทยนะครับ เป็นลักษณะของศาสตร์ไทยนั่นเอง แต่ในกระโยกที่ผมทำนายในทุกๆเดือนนั้น ในปีนี้ไม่ปรากฏตำแหน่งนะครับ เนื่องจากมีแค่สี่ตำแหน่ง แต่มีดาวเจ็ดดวง ดังนั้นมันจะไม่มีครบทุกตำแหน่งนั่นเองหรือทุกดาว ก็เลยกลายเป็นว่าชีวิตของเรานั้นน่ะค่อนข้างจะราบเรียบนะครับ แล้วก็ถามว่าราบรื่นไหม ต้องมาดูดาวในแต่ละเดือนนะครับ ว่ามันจะราบรื่นหรือเปล่า หรือดาวประจำตัวของเราที่อยู่ในพื้นดวงเกิดเราอะนะครับ ว่าผูกดวงออกมาหรือตั้งดวงออกมาเนี่ย มันเป็นลักษณะที่ดาวประจำตัวอยู่ที่ไหนนะครับ อริมรณวินาศไหม อริมรณวินาศก็เหนื่อยหน่อยนะครับ หรือเป็นลักษณะที่วาสนานั้นจะต้องมีวิถีชีวิตที่แปลกกว่าคนอื่นเขา ต้องเข้าไปอีกทางหนึ่ง เหมือนกับเราเข้าหน้าบ้านไม่ได้ เราต้องเข้าหลังบ้าน อะไรประมาณนี้นะครับ มันต้องอ้อม อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าใครที่ตกอริมรณวินาศ ซึ่งดาวจันทร์เนี่ยค่อนข้างที่จะสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับภพที่ดีจะดีกว่า ถ้าคือพูดง่ายว่าคนเกิดราศีกรกฎเนี่ย หรือลัคนากรกฎนะครับ มันเป็นลักษณะที่หมายถึงจันทร์ก็คือใจ ซึ่งจันทร์เนี่ยมันปกครองน้ำทั้งหมดในจักรวาลนี้นะครับ หรือในโลกใบนี้นั่นแหละ พูดง่ายๆว่าน้ำในแม่น้ำลำคลองและน้ำในร่างกายของเราด้วยก็คือเลือด และมีถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นลักษณะที่มันครอบคลุมในตัวเรามากเลย มีอิทธิพลมากเลย เป็นดวงที่เล็กก็คือบริวารของโลก แต่มันส่งผลอิทธิพลที่มากเลย เพราะว่ามันควบคุมทางจิตใจ อย่าลืมว่าทางโบราณเนี่ยเขาจะบอกเลยว่า ใจเป็นนายกายเป็นบ่าวนะครับเห็นไหมใจมันนำก่อนหมายความว่าใจดี คำว่าใจดีไม่ได้หมายถึงว่าการเอื้อเฟื้อแต่หมายถึงว่าจิตใจเราดีอ่ะ ผ่องใส ก็จะทำให้มีวาสนาที่ดี คนราศีกรกฎนะ ไม่เกี่ยวกับราศีอื่นนะครับแล้วก็ลัคนากรกฎจะเป็นแบบนี้ก็คือใจต้องผ่องใสเข้าไว้แล้ววาสนาจะดีแต่ผมเห็นนะหลายคนนะคือกรกฎเนี่ยใจโห เสียใจเออใจมันเสียง่ายมากก็คือหมายความว่ามันเซนซิทีฟเนื่องจากดาวโคจรไว สอง วันครึ่งต่อหนึ่งราศีอย่างที่บอกไปนั่นแหละนะครับว่ามันไม่สามารถเอามาพยากรณ์ในแต่ละเดือนได้จึงต้องจับเป็นรายปีนี่แหละเพราะว่าตัวเราเนี่ยมันค่อนข้างเซนซิทีฟมากกับเรื่องของภาวะจิตใจดังนั้นเนี่ย เราต้องทำใจให้เข้มแข็งปล่อยวางให้มากเนื่องจากว่าดาวเสาร์เนี่ยมันจะมาเล็งราราศีเกิดหรือลัคนาของคนกรกฎเนี่ยจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมัน เศร้าง่ายมัน มันมี ความเครียดความเก็บกดมาจากบุคคลอื่นไม่ซึ่งไม่ใช่ตัวเรานะ หมายถึงคนอื่นเนี่ยมากระทำกับตัวเราไม่ใช่ตัวเราเครียดเองอะไรประมาณนี้มันมากระตุ้นทำให้เราเครียดดังนั้นเนี่ยปล่อยวางให้มากนะครับแล้วคุณจะเป็นสุขถ้าคุณเป็นสุขปุ๊บวาสนาคุณจะดีทันทีแต่ถ้าคุณจมกับความทุกข์ ก็จะทุกข์ไปตลอดและยาวนานเพราะดาวเสาร์แปลว่ายาวนานใช้เวลาสองปีครึ่งต่อหนึ่งราศี ฉะนั้นนะเล็งราศีเกิดคุณอยู่นานมากนะครับเดี๋ยวมันจะมาเล็งอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงห้าธันวาคมเป็นต้นไปสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี่แหละ ระวังให้ดีนะครับเพราะเป็นเกษตรเข้มแข็งกว่าดาวประจำตัวของคุณตามจริงดาวประจำตัวของคุณก็เข้มแข็งในปีนี้นะเพราะมันไปปรากฏในมหาภูตของพม่ามันจะเป็นอีกศาสตร์หนึ่งซึ่งได้ตำแหน่งธงชัยแปลว่าชัยชนะดังนั้นเนี่ยทำจิตให้เข้มแข็งพอใจเราเข้มแข็งจิตเข้มแข็งวาสนาดีนะครับหรือพูดง่ายว่ามันก็สามารถ move on ไปได้อะไรประมาณเนี้ยไม่มากเขาเรียกว่าไม่เศร้ามากเกินไปอะไรประมาณนี้เนาะ ต้องพยายามปล่อยวางให้มากแล้วคุณก็จะหลุดพ้นในจุดๆนั้นนั่นเองนะครับต่อไปเรามาดูดาวโคจรอื่นๆนะครับซึ่งจะมีการโคจรย้ายราศีสี่ดวงและก็วิปริตสามดวงนะครับคำว่าวิปริตหมายถึงอย่าเพิ่งตกใจแปลว่าการเดินผิดปกติซึ่ง มันจะมีพักเสริฐมนหรือ เดินหน้าอย่างรวดเร็วนิ่งอยู่กับที่แล้วก็ถอยหลังซึ่ง มันจะมีถอยหลังอยู่สองดวงคือพฤหัสบดีกับเสาร์และดาวพุธก็จะมนหนึ่งครั้งแล้วก็มาเสิร์ชอีกหนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันเลย ดาว อาทิตย์นะครับจะโคจรย้ายราศีทับราศีเกิดคุณเนี่ยในวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวแห่งการเที่ยงตรงนะครับหมายความว่าจะเดินค่อมราศีแล้วก็เดินผ่านราศีแต่ละราศีเนี่ย ช่วงกลางเดือนไม่ใช่ช่วงต้นเดือนหรือปลายเดือนนั่นเองนะครับก็แปลว่ากลางเดือนชนกลางเดือนนะครับก็ได้ตำแหน่งมหาจักรหมายถึงการบุกบ่าฝ่าฟันมันไม่ได้ง่ายนะแต่มันสำเร็จภายใน ระยะเวลาอันยาวนานก็แปลว่ามันต้องบากบั่นมันต้องสู้แล้วถึงจะชนะและมันบังคับด้วยนะต้องทำนั่นเองนะครับโดยเฉพาะคนราศีกรกฎเพราะโดนเต็มๆนะครับเข้าราศีคุณนั่นเองถามว่ามันดีนะแต่มันเหนื่อยหน่อยเท่านั้นเองนะครับแต่มันหยิ่งผยองไงคือดาวอาทิตย์เป็นมหาจักรเนี่ยค่อนข้างที่จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคืออีโก้สูงเพราะดาวอาทิตย์เนี่ยหมายถึงความมีอีโก้เมื่อทับราศีเกิดคุณก็จะมีอีโก้ทำให้คุณนั้นนะไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากใครก็เลยกลายเป็นว่าต้องบากบั่นทำด้วยตัวเองแต่สุดท้ายมันจะสำเร็จด้วยความมุมานะใครขยันก็สำเร็จใครไม่ขยันก็แพ้ไปเลยนะครับกลายเป็นว่าอ่อนแอก็แพ้ไปอ่ะอย่างที่เขาชอบพูดกันนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นพยายามทำใจให้เข้มแข็งแล้วบุกบ่าฝ่าฟันไปให้ได้และทุกอย่างก็จะสมหวังนั่นเองนะครับ เพราะมันทับวาสนาไง หรือราศีเกิดนั่นแหละนะครับส่วนดาวพฤหัสบดีเนี่ยหมายถึงความคิดและดาวเสาร์หมายถึงการกระทำนะครับหรือการวางแผนเลยกลายเป็นว่าถ้าทำอะไรไม่จัดการไม่วางแผนหรือไม่ทำตามสเต็ปทำขั้นตอนหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยมันจะผิดพลาดได้ง่ายมันเอื้อในการที่ผิดพลาดได้ง่ายกว่าปกติจึงทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันจะทำให้เขาเรียกว่าจะ ดีก็ได้จะร้ายก็ได้ถ้าเรา เข้มงวดหน่อยนะครับเรามีการวางแผนทำตามสเต็ปหนึ่ง สอง สาม สี่ก็จะสามารถ ผ่านพ้นอุปสรรคหรือไม่มีปัญหาหรือมีปัญหาก็แก้ได้อย่างรวดเร็วก็ทำให้มันไม่ทุกข์แต่ถ้าเผื่อเราไม่วางแผนไว้ก่อนเนี่ยมันจะเกิดความทุกข์ในภายหลังคือผิดพลาดต้องแก้ไขแล้วยังทุกข์อีกต่างหากเพราะดาวเสาร์อย่าลืมนะยาวนานนะ ต้องต้องเข้าใจตรงจุดนี้นะครับคือคนราศีกรกฎเนี่ยจะดีกับดาวเสาร์แล้วก็ร้ายกับดาวเสาร์ครึ่งครึ่งกลางๆ ห้าสิบ ห้าสิบ เนื่องจาก มันเป็นราศีภพตรงกันข้ามก็คือคู่ครองของคุณนั่นเองเมื่อภพคู่ครองของคุณถอยหลังกลายเป็นว่าตัวคุณเองอ่ะคนที่มีคนรักจากไป จากไปในที่หมายถึงว่าเลิกลาไปหรือห่างไปจนเอ๊ะคู่เราไปไหนอยู่ดีก็หายไปเลยหายหน้าหายตาไปนะครับเฟดออกจากกันเนี่ยเป็นลักษณะที่จะกลับมาเจอกันนะครับถามว่า เราจำเป็นต้องเลือกคู่ไหมคนเดิมไม่ครับ เขากลับมาก็จริงแต่คุณจะสานสัมพันธ์ต่อหรือไม่ก็แล้วแต่นะครับอยู่ที่ตัวคุณเลยนะครับถ้าเรายังปรารถนาใฝ่ฝันตัวเขาอยู่ก็อ่ะโอเคก็สานสัมพันธ์ต่อแต่ถ้าเราบอกว่าเจ็บแล้วจำโอเคก็เลิกไปเลยก็เขาเข้ามาง้อก็ไม่ต้องสนใจก็แล้วแต่ว่าคุณจะทำอย่างไรก็ได้นะครับจะไม่คบต่อก็ได้ก็เรื่องของคุณนั่นเองนะครับต่อไป อ่าเป็นดาวพุธนะครับที่จะเดินวิปริต หมายความว่ามนมนในที่เนี้ยจะมนวันที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามในภพวินาศเพราะว่ามนหมายถึงการหยุดนิ่งอยู่กับที่มันเป็นดาวแห่งสติคิดไม่ออกบอกไม่ถูกไปไม่เป็นหมายถึงว่ามีทางแยกสองทางทางหนึ่ง สำเร็จทางหนึ่งล้มเหลวแต่เราเลือกไม่ได้ว่าตกลงมันจะไปซ้ายหรือไปขวาอะไรประมาณนี้เราจะรู้สึกอย่างเงี้ยพยายามนิ่งอยู่กับที่เพราะเป็นดาวสติถ้าเราไม่มีสติแล้วเราเดินเนี่ยกลายเป็นว่าเราเดินผิดทางนะ ต้องกลับไปแก้ไขนะต้องเริ่มต้นใหม่นะกลายเป็นว่าทำสองครั้งสามครั้งจนเหนื่อยนั่นแหละนะครับก็มันจะไปตรงกับดาวอาทิตย์ที่ทับราศีเกิดหยิ่งพยองก็กลายเป็นว่า หมุนวนอยู่นั่นแหละทำอยู่นั่นแหละและทำคนเดียวด้วยไม่มีใครช่วยไม่มีตัวช่วยเพราะดาวพฤหัสบดีก็ถอยหลังแปลว่าผู้ใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้ support สนับสนุนอะไรเลยกลายเป็นว่าคุณต้องทำคนเดียวเหนื่อยเปล่านะครับอย่างนั้นนะนิ่ง วิธีแก้นะนิ่งแล้วก็อย่าเข้าสังคมให้มากเท่าที่จำเป็นเท่านั้นเพราะอะไรดาวพุธเป็นดาวแห่งการสื่อสารการเจรจากลายเป็นว่าสังคมออนไลน์ก็รวมนะต้องระมัดระวังตรงจุดนี้จะนำภัยนำปัญหาเข้ามาให้โดยเฉพาะไปรับปากตกคำตกปากรับคำใครเพราะดาวพุธจะมาอยู่ที่ราศีกรกฎเนี่ยวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมแต่อันเนี้ยเดินอย่างรวดเร็วนะครับก็คือเสิร์ชแปลว่าวิปริตเหมือนเดิมเพราะมันหมายถึงการเดินเร็วทำอะไรเร็วเนี่ยคุณสังเกตดูนะจับของมารวบๆไว้ใน อ้อมอกเราเนี่ยแล้วเรารีบเดิน ไม่ดูหน้าดูหลังของก็หล่นไปทีละชิ้นทีละชิ้นพอมารู้ตัวอีกทีก็ต้องวิ่งไปตามเก็บแต่บางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่อยู่ให้เราเก็บก็กลายเป็นว่าเราก็ต้องกลับไปหาใหม่อีกรอบก็กลายเป็นว่าวุ่นวายทำสองรอบสามรอบในเดือนกรกฎาคมนี้จึงต้องเหนื่อยทำดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังพยายามนิ่งอยู่กับที่และอย่าเข้าสังคมพูดง่ายว่าสันโดษนั่นเองแล้วก็พยายาม ขยันให้มากๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นในเดือนกรกฎาคมไปได้นะครับมันเป็นรอยต่อในเดือนมิถุนายนที่ลำบากนะ แต่ในเดือนนี้ลำบากกว่านะครับแต่ว่า ก็เดือนเดียวเองทนเอานะครับก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้สำหรับคนกรกฎสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ